สวัสดีครับ กลับมาสู่ข่าว MotoGP อัปเดตกันอีกแล้วนะครับ ทางด้านของ Jorge Martin ฮะนอกเหนือที่เขาจะพูดถึงเรื่องของเฟอร์มินอัลเดอเกอร์นะครับที่จะขึ้นจาก Moto2 มา MotoGP แต่ไฮไลท์สำคัญฮะก็อยู่ที่ตัวของ Martin เองนะครับเขาบอกว่าเขาก็อยากไปอยู่ทีมโรงงานเหมือนกัน แต่ทางด้านของ Martin เองเขาบอกว่าทางทีมโรงงานเนี่ยก็น่าจะเลือกเซ็นสัญญากับบัญญาย่าอีกครั้งหนึ่ง
แวะมาดูข่าวของเฟอร์มินอัลเดอเกอร์สักแป๊บหนึ่งนะครับ นักบิดสเปนวัย 18 ปีคนนี้ในข่าวเขาบอกว่าได้ตกลงกับ Ducati เพื่อที่จะเข้าร่วมทีมปาแม็กในปี 2025 แล้ว ขณะที่ Jorge Martin เองเนี่ยเขาก็ได้แสดงความคิดเห็นว่า ใช่เขาพร้อมแล้ว ไม่รู้ว่าเขาได้เซ็นสัญญาหรือเปล่า นี่ก็เป็นความคิดเห็นของ Martin นะครับ คือถ้าเกิดข่าวเนี้ยมันเป็นจริงขึ้นมานะครับ การมาของเฟอร์มินอัลเดอเกอร์มาอยู่กับปาแม็กจริงๆเนี่ย นั่นก็เท่ากับว่าจะต้องมีนักบิดหนึ่งคนในทีมของปาแม็กนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็น Jorge Martin หรือฟรังโกโมบิลเดลี่เนี่ยจะต้องถูกย้ายออกไปในปีหน้า ขณะที่ตัวของ Jorge Martin เองเนี่ยตัวเขาเองก็แสดงความปรารถนาในปีที่แล้วนะครับที่จะขึ้นสู่ทีมโรงงาน Ducati ซึ่งถ้าเกิดตัวของเขาเนี่ยสามารถคว้าแชมป์ในปี 2023 ได้แน่นอนครับ เจ้า Martin จะได้เลื่อนขึ้นไปสู่ทีมโรงงาน Ducati แต่เนื่องจากทีมโรงงาน Ducati เนี่ยเขาก็มีแนวโน้มที่จะเซ็นสัญญากับบัญญาย่าอีกครั้ง ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกว่ามันมีนักบิดที่มีศักยภาพที่จะเข้ามาร่วมทีมกับบัญญาย่าในปัจจุบันด้วย โดยเหตุนี้จึงไม่มีการรับประกันในการเลื่อนตำแหน่งสำหรับ Jorge Martin ขณะที่สื่อเองเนี่ยเขาก็ถามถึงเรื่องเกี่ยวกับอนาคตของ Jorge Martin ทางด้านของ Martin เขาบอกว่า ผมคิดว่ามันยังเร็วอยู่ เราต้องรอ คิดว่า Ducati ต้องการทำความเข้าใจอย่างชัดเจนว่าจะเกิดอะไรขึ้น และผมคิดว่าพวกเขาเลือกบัญญาย่าไปแล้ว ซึ่งก็แน่นอนบัญญาย่าเนี่ยสมควรได้รับมัน ซึ่ง Martin เองนะฮะเขาบอกว่าแต่มาดูกัน ผมคิดว่าผมได้แสดงให้เห็นแล้วว่าผมมีความสามารถอะไร และก็คิดว่าถ้าผมเริ่มต้นฤดูกาลด้วยวิธีนี้ ก็คือการที่เขาแสดงให้เห็นว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเขาขับขี่เป็นอย่างไร ตัวของ Jorge Martin เองนะครับเขาพูดทิ้งท้ายว่า และสิ่งสำคัญอันดับแรกของผมก็คือการไปที่นั่งโรงงานของ Ducati แต่ถ้าไม่ก็มาดูกัน ผมบอกเลยว่าปี 2024 นะครับ การแข่งขัน MotoGP นี้สำหรับไอ้เจ้า Jorge Martin คนนี้นะฮะ น่าจับตาดูเหลือเกิน เพราะเมื่อปีที่แล้ว 2023 เนี่ยเขาแสดงให้เห็นถึงศักยภาพและความสามารถของเขานะครับ สามารถที่จะไล่เปโก้บัญญาย่านะฮะขึ้นเป็นที่หนึ่งได้หลายต่อหลายครั้ง เพียงแต่ขาดอยู่นิดเดียวอ่ะขาดความใจเย็นและก็ความสุขุมเท่านั้นเอง